โรคข้ออักเสบ อีกหนึ่งปัญหาสุขภาพที่พบบ่อย และหลายๆท่านถามเอินเวย์เข้ามา ถึงสาเหตุและการดูแลรักษา วันนี้มีคำตอบค่ะ โรคข้ออักเสบเกิดได้กับหลายๆข้อในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้วมือ นิ้วเท้า ข้อเท้า ข้อเข่า ข้อสะโพก ข้อศอก หรือแทบทุกข้อในร่างกาย หากไม่รักษาอย่างจริงจัง อาการจะยิ่งรุนแรงและซับซ้อน บั่นทอนสุขภาพและลดทอนคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้เกิดอาการดังต่อไปนี้ค่ะ เจ็บปวดตามข้อต่างๆ ข้อต่อบวม ข้อต่อแดง กดเจ็บบริเวณข้อและใกล้เคียง การเคลื่อนไหวร่างกายลำบาก เมื่อตื่นนอนอากาศชื้น เช่นฝนตก เจออากาศเย็นหรืออยู่ในห้องแอร์นานๆ อาการติดขัดของข้อก็จะเป็นมากขึ้น อาจรุนแรงถึงขั้นพิการได้ โรคข้ออักเสบเกิดได้จากหลายสาเหตุดังนี้ค่ะ 1. ความเสื่อมของร่างกาย ข้อต่อผุพัง กระดูกอ่อนสึกกร่อน มักพบที่ข้อเข่าหรือข้อเข่าเสื่อม 2. ข้ออักเสบจากโรคเกาต์ มักพบที่ข้อนิ้วแม่เท้า 3. ข้ออักเสบจากโรคข้ออักเสบเรื้อรัง รูมาตอยด์สัมพันธ์กับภูมิคุ้มกัน มักพบที่ข้อศอก ข้อนิ้ว ในรายที่เป็นหนักหรือเป็นนาน จะเกิดอาการข้อนิ้วผิดรูป 4. ข้อกระดูกสันหลังอักเสบชนิดยึดติด มักพบที่ข้อต่อกระดูกสันหลัง ข้อต่อสะโพกมีความเสียหาย 5. ข้ออักเสบจากโรค SLE พบได้เกือบทุกข้อในร่างกาย ในทางการแพทย์จีน กลุ่มโรคปวดข้อ ข้ออักเสบ ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มโรคปี้เจิ้ง ซึ่งมักสัมพันธ์กับพิษลม พิษเย็น พิษร้อน และพิษชื้นจู่โจมเข้าสู่ร่างกาย กีดขวางการไหลเวียนของเลือดและพลังลมปราณ ทำให้เลือดและพลังลมปราณเกิดการสะดุด ติดขัด จนไหลเวียนไม่สะดวก ร่วมกับการมีพื้นฐานร่างกายที่อ่อนแอ การทำงานของตับและไตที่ควบคุมเส้นเอ็นและความแข็งแรงของกระดูกพร่องลง ส่งผลให้ข้อต่อ กล้ามเนื้อ เส้นเอ็นขาดการหล่อเลี้ยง จึงทำให้เกิดอาการปวดข้อ ข้ออักเสบ ข้อติดขัดค่ะ การแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาข้ออักเสบและปวดข้อจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีน เพื่อมุ่งเน้นการขจัดพิษลม พิษเย็น พิษร้อนและพิษชื้น สลายภาวะเลือดคั่ง ทะลวงเส้นลมปราณ บำรุงเลือด เสริมสร้างพลังลมปราณ ส่งเสริมให้เลือดและพลังลมปราณไปหล่อเลี้ยงข้อต่อ เส้นเอ็นและกล้ามเนื้อได้อย่างเพียงพอ แก้อาการปวด ลดการอักเสบของข้อต่อและบริเวณใกล้เคียง ช่วยฟื้นฟูกระดูก ข้อต่อและเส้นเอ็นให้กลับสู่ภาวะปกติ อย่าปล่อยให้อาการปวดข้อ ข้ออักเสบ บั่นทอนสุขภาพ หรือลดทอนคุณภาพชีวิต รักษาที่ต้นเหตุ ฟื้นฟูโดยองค์รวม เตรียมพร้อมเพื่อชีวิตข้างหน้าที่ยังคงต้องการการเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399